อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบห้าจุดสี่ห้า นะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ เฝ้าบ้านคนเดียวนะครับ ดูแลความเรียบร้อยนะครับ อยู่คนเดียวมา สี่ วันแล้วนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก วันนี้ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เงียบกริบนะครับ โซนนี้ อ่าเดี๋ยวเดินออกมาให้ดู โอ้นอนทั้งวันเลยนะครับ ผมวันนี้ นี่นะครับ เงียบ ปิ๊ดเลยนะครับ อืมปกติโซนนี้นะครับ รถวิ่งนะครับ ไม่ธรรมดา ข้ามแต่ถนนก็ยังข้ามยากนะครับ นี่นะครับ นานๆจะมีรถผ่านมาทีนะฮะ เหงาๆนะครับ วันนี้ เพิ่งตื่นนะฮะ ฝนก็โปรยปลายนะครับ ฝนนี่รู้สึกว่าตกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ช่วงบ่ายนะครับ ยี่สิบหก ก็ตกทั้งวันทั้งคืน ยี่สิบเจ็ด วันนี้ก็โปรยปลายทั้งวันทั้งคืนนะครับ โอ้ นานๆจะมีรถผ่านมาหนึ่งคัน อ้าว ไปไหนตะเนาะ อยู่คนเดียวก็เหงาๆนะฮะ เขาอพยพกัน ออกไปข้างนอกกันหมดนะครับ ห่างจากพื้นที่นะครับ ไป ยี่สิบสามสิบ โลนะครับ เงียบเลยนะครับ ก็ยังว่านะครับ ภาวะสงครามนะครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเราก็ดื้อเหลือเกินนะครับ อยากได้แผ่นดินไทยนะฮะ อยากได้นู่นได้นี่นะครับ ได้คืบจะเอาศอกนะฮะ เป็นยังไงบ้างนะครับ ทาง ภาคกลางภาคเหนือ ผมนี่ภาคอีสานตอนล่างนี่แย่เลย เจอภาวะสงครามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุบล ศรีเกษสุรินทร์ บุรีรัมย์ สระแก้ว จันตราดนะครับ ระยะทาง แปดร้อย กิโลนะครับ ช่วงนี้ก็สงครามเลยนะครับ ติดตะเข็บชายแดน นี่นะครับ กินแต่มาม่า ปลากระป๋อง ไข่นะครับ เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ สี่วันนะครับ ไม่รู้กี่มื้อแล้ว จำไม่ได้ อ่ะโอเคนะครับอยู่คนเดียวก็เหงาๆนะครับอยากคุยอยากทักหานะครับ ใครสงสารก็ทักคอมเมนต์มาด้วยนะครับผม โอ้ยไม่ได้ทำงานมาหลายวันแล้วนะ โอ้นี่ ไหนนอก อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวจะออกไปทำธุระข้างนอกนะครับ
อ่าปีนี้มันรถมันได้
เตมารวดเต มานู่นเตง
แต่ตอนปีประมาณ
บาท อยู่คนเดียวนะครับ อ่าโอเคนะครับสวัสดีครับ